สวัสดีครับ สวัสดีตอนช่วงบ่ายๆ เที่ยงๆ แล้ว เดี๋ยวพาชมสะพานแห่งที่ 3 นครพนมนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง ก่อสร้างปรับปรุงพวกขนของด่านของศุลกากรกันอยู่ เดี๋ยวพาชมเด้อ ใครน่าจะเฮ็ดเป็นสวนสาธารณะดีๆ แน่ครับบ่นะตรงนี้ อันนี้จักแม่นหยังอันนี้ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับทำให้มันสวยงาม แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วคงสิสวยงาม จักเลย เป็นอะไรนะ ครับ สะพานครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 เมืองนครพนม สู่แขวงคำม่วน สปป.ลาว และก็สู่ประตูอินโดจีน เวียดนาม จีน ไปได้หลายประเทศนะ เดี๋ยว ไป เลาะเก็บกระป๋องไปพร้อม <coughs> พุ้นละ สะพานสุดพุ้นเด้อครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 สวยงามงามจับตา สะพานไทยลาวแห่งที่ 3 อันนี้อยู่ใต้สะพานอยู่ เดี๋ยวพาชมครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลจิตเวช เป็นโรงพยาบาลจิตเวชของนครพนมนะครับ นี่เป็นโรงพยาบาล นี่เป็นโรงพยาบาลจิตเวช นครก็จะมีจิตเวช จิตเวชศรีธัญญานี่อยู่ไสวะ ศรีธัญญานี่อยู่อุบล อันนี้จิตเวชนี่อยู่นครพนม นี่โรงพยาบาล โรงพยาบาลจิตเวชนครพนม สร้างใกล้กับสะพาน <coughs> สวัสดียามเที่ยงๆ เด้อครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปบึงกาฬ เซกา ไปเซกา บึงกาฬ หนองคาย รถบรรทุกหลายขนาดเลย โอ้ น้ำขึ้นแล้ว บึงกาฬ 167 กิโล โอ้ หนองคาย 303 กิโล ไกลน่าดูนะเนี่ย ทำไมมันไกลอย่างนี้วะเส้นนี้ ไกลมากเลย นั่นเป็นโรงไฟฟ้า เราใช้ไฟฟ้าจากฝั่งลาว เขาบอก ให้ฝั่งลาวผลิตเอามาส่งมาใช้ ก็ใช้น่าจะสามจังหวัด มีนครพนม มีมุก เอ้ย มีนครพนม มีมุก มีสกล มีอุดร ใช้ไฟกับ สปป.ลาว เดี๋ยวพาเบิ่งสะพานแล้วก็พาดูน้ำโขงว่ามันขึ้นหลายหรือบ่ ตอนนี้กำลังขับรถไปอยู่ครับ อยู่จิตเวชครับ เอ๊ะ ทำไมข้อความไม่ขึ้นวะ ทำไมแชทมันไม่ขึ้นวะ หรือว่ามันต้องรอให้ครบ 1,000 คนหรือเปล่า นะถึงแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่3นครพนมสู่สปป.ลาวแขวงคำม่วน สู่จีน เวียดนาม ระยะทางก็ประมาณ3 กิโลเมตร 4 กิโลเมตร สุด ได้ที่พาขี่รอบ โอ้สวยงามยามจับตา มีไหม มี และสะพานที่สุดเด้อ ใครจะมาเที่ยวมาเที่ยวได้เด้อช่วงนี้ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ สะพานแห่งที่3มิตรภาพไทยลาวนี่ อยู่บ้านฮ่อม โอ้ เอาบด มือ อยู่ข้างในเอาไม่ได้วะ มือเอาไม่ถึง มีอยู่2กระป๋องแต่เอาไม่ถึง สวยงามครับมีสะพานนี้ ระยะทางก็ประมาณ4 กิโลเมตรครับผมความยาวนะครับ จากฝั่งไทยไปฝั่งนู้นก็ประมาณ4 กิโลเมตรถึง5 กิโลเมตร สำหรับใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเล่นได้เด้อ นะ ก็จะมีรถขนของมา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าทุเรียนครับเขาก็สิส่งทุเรียนไปจีนกันหลาย ช่วงนี้นะก็จะมาผ่านด่านศุลกากรตรงนี้ มาตรวจมาสแกนกัน โอ้ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเด้อ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำโขงเด้อครับ สะพานแห่งที่ 3 อยู่นครพนม อยู่บ้านสำราญ บ้านฮ่อม บ้านสำราญ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 3-6 กิโลเมตร ข้ามไปนี่ก็จะเป็นฝั่งลาว ฝั่งลาวแล้วก็เวียดนาม ไปสู่ประเทศจีน ก็เป็นน้ำโขง ตอนมาแรกๆ ก็เป็นตาย้านเด้ บ่เคยมาเด้ บ่คิดว่าเขาสิให้เข้าบ่น้อ ว่าแต่ก่อนเนาะ ดูนะครับ สวยงามไหม ใครเห็นคอมเมนต์ เห็นนี่แล้วก็เห็นไลค์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ เปิดการมองเห็นให้แน่ คอมเมนต์มันไม่ขึ้น หรือว่ามันต้องรอให้ครบ 1,000 ซับหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นใต้สะพาน เดี๋ยวเอาถ่ายให้ดูชัดๆ อีกรอบหนึ่ง โอ้ น้ำขึ้นหลายขนาดเลย โอ้ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อน เดี๋ยวหาจุดถ่ายวิวให้เบิ่งก่อน วิวทิวทัศน์สวยงามยามจับตาครับ โอ้ย ล้างมือก่อนนะ แล้วก็น้ำขึ้นหลายเด้นี่ โอ้โห สะพานครับนี่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ครับผม สุขสุดเมืองนครพนมเด้อ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องที่อยู่ทางไกลทางใกล้กัน เอาบรรยากาศ เอาภาพวิวมาให้ฟังเบิ่งกันครับ โอ้โห เพิ่นเฮ็ดหยังน้อ สะพานข้ามแม่น้ำโขงเนาะ เอ้านี่ นี่เป็นสะพานแห่งที่ 3 เด้อครับเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 3 ที่นครพนม ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นครับนะ ฝั่งนู้นก็จะไปสู่เป็นประเทศลาว แล้วก็เวียดนาม ประเทศจีน ระยะทางข้ามไปก็ประมาณ 4 กิโลเมตร เอาข้ามไปฝั่งนู้นกันนะ สำหรับใครอยากมาเที่ยวเล่นก็มาได้นะครับ ที่นครพนมเรานะครับ นะ มาทำเอารถข้ามไปหรือว่าจะข้ามไปอยู่ตรง บขส. ก็ได้ ได้หมดนะครับผม สำหรับที่ใครอยากมาเที่ยวชม ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นอยู่ ฝนตก หน้าฝนนะ สะพานสวยครับ สะพานแห่งที่ 3 นะ อันนี้เป็นน้ำโขง น้ำโขงกำลังแดงเลยช่วงนี้ เอามาฝากกันครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางไกลทางใกล้ก็มาเที่ยวได้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆ ก็บรรยากาศชาวประมงกำลังไหลมองกัน ช่วงนี้ก็ได้หาปูหาปลากัน พี่น้องทาง สปป. ลาวก็เต็มเลย สองฟากฝั่ง เพิ่นหาปูหาปลากันเต็มอยู่ โอ้ มาเด้อ มาเอาปลาไปต้มไปแกงไปปิ้งกัน โอ้ คักขนาดเลย โอ้ย เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ สิไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่ค่อยว่างเท่าใด บรรยากาศงามขนาดหยังวะ เอามาฝากพี่ฝากน้องกันเด้อครับเด้อ บรรยากาศยามนี้ ใกล้เที่ยงแล้วก็หากินข้าวเที่ยงกันก่อนเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ ไลฟ์นี้ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณมากเด้อครับ